ตอนนี้ผมได้รับสัญญาเข้า วันแชมเปียนชิพ รู้สึกดีใจมากๆครับผม แล้วก็ในที่สุดก็ถึงเวลาของตัวเองสักทีครับผม หลังจากที่แบบว่าชกกับตัวเต็งๆมาตลอดครับผม ไฟต์แรกเปิดมาก็เจอพี่ซูเปอร์เล็กแล้วครับ ไฟต์สองเจอพี่นักรบครับผม ไฟต์ที่สามก็พี่เมืองไทยครับ สุดท้ายมาก็พี่กุหลาบดำครับ แต่ละคนก็ แนวหน้าทั้งนั้นครับผม
Nabil Anand!
ผมติดตามพี่กุหลาบดำมานานแล้วครับผม ตั้งแต่เด็กๆ ผมไม่เคยคิดว่าโตมาจะได้เจอกับพี่กุหลาบดำครับผม แต่ว่าวันนี้มันก็มาถึงครับ ไม่ได้รู้สึกว่านานเลยครับผม เหมือนแป๊บเดียวผมก็ขึ้นมาได้เจอกับพี่กุหลาบดำแล้ว รู้สึกว่าภูมิใจในตัวเองมากครับผม แล้วก็เป็นเกียรติมากๆครับผม ผมเคารพพี่มากๆจริงๆครับ ไฟต์นี้ผมวางแผนการชกก็คือแบบว่าใช้ระยะของตัวเองครับ แล้วก็พยายามไม่ถอยครับ ยืนในระยะของตัวเองแล้วก็พยายามออกอาวุธชิงออกก่อนครับ ตอนเริ่มต้นๆยกนะครับผมมันก็เป็นแบบตามที่ผมวางไว้เลยครับแต่ว่ามันมีอยู่หมัดหนึ่งครับที่พี่เขาต่อยผมมา ผมจำไม่ได้ว่าหมัดไหนครับ ผมก็โดนเข้าไปครับ มันหนักจริงครับจังหวะผมโดนโดนตอนไหนไม่รู้มองไม่ทันเลย อุกกาบาตมาจากไหนไม่รู้ โดน <laughs> วูบเลยครับ วิ่งไม่ได้ยินอะไรเลย แต่ว่าก็พยายามไม่ทิ้งตัวครับ ก็เริ่มยกสองมาครับ พยายามป้องกัน save ตัวเองก่อน พยายามเร่งนิดหน่อยครับผม แล้วก็ มีโดนมั่งอยู่นะยกสอง แต่ว่าไม่โดนเท่ายกแรกครับผม แล้วก็รู้สึกว่าตัวเองทำได้ดีมากกว่าครับในยกสองจุดเปลี่ยนก็มันมีช่วงที่ผมต่อยเข้าท้องก็มีต่อยเข้าครับ ช่วงใบหน้าก็มีต่อยเข้าครับ รู้สึกว่าช่วงนั้นเลยเริ่มพี่เขาเริ่มแผ่วครับผม รู้สึกว่าพี่เขาโดนอ่ะสะสมสะสม พี่เขาอึดอึดจริงครับ ผมแบบล้าล้ามากเลยครับ ตอนกรรมการโบกดีใจนะครับ แต่ว่าล้ามาก พี่เขาแบบว่าเล่นผมแบบ ล้าเลยครับ ล้าจริง
อันดับแรกนะครับทุกคน ผมต้องขอโทษพี่กุหลาบดำก่อนนะครับ ผมให้เกียรติพี่เขามากครับ ผมดูพี่เขามาตั้งแต่ผมเด็กๆ ยังเล็ก ๆ อยู่เลยครับ พี่เขาชกมานานมากแล้ว ผมชอบพี่เขามากผมแล้วก็เป็นเกียรติมากครับที่ได้ชกพี่กับพี่เขาแล้วก็ผมขอโทษพี่เขาจริงๆครับ แล้วก็สำหรับทุกๆคนนะครับ ที่มาดูผมในค่ำคืนนี้ ขอ ผมขอ <laughs> ผมขอขอบคุณทุกๆคนมากๆครับผมผมรักทุกคนมากครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากจริงๆครับผมมากจริงๆครับ
Because with a performance like that, you have earned a life-changing one hundred thousand dollar contract from Chatri Sityodtong.
ตอนนี้ผมได้รับสัญญาเข้า วันแชมเปียนชิพ รู้สึกดีใจมากๆครับผม แล้วก็ในที่สุดก็ถึงเวลาของตัวเองสักทีครับผม หลังจากที่แบบว่าชกกับตัวเต็งๆมาตลอดครับผม ไฟต์แรกเปิดมาก็เจอพี่ซูเปอร์เล็กแล้วครับ ไฟต์สองเจอพี่นักรบครับผม ไม่ได้ต่างเลยครับ ไฟต์ที่สามก็พี่เมืองไทยครับ หลายๆคนก็รู้จักอยู่แล้วครับ ศอกผีดิบ สุดท้ายมาก็พี่กุหลาบดำครับ แต่ละคนก็ แนวหน้าทั้งนั้นครับผม เป้าหมายหลังจากนี้นะครับ อยู่ที่ทางทีมงาน ONE ครับผม ว่าเขาจะประกบให้ผมเจอใครใน วันแชมเปี้ยนชิพครับ ก็ทำหน้าที่ของตัวเองดีที่สุดเหมือนเดิมครับ ก็ขอขอบคุณทุกคนอีกครั้งหนึ่งครับ ที่เป็นกำลังใจให้ผมครับผม ขอบคุณทุกคนรักทุกคนมากๆครับผม ขอบคุณมากครับ
Ladies and gentlemen, your winner, Nabil Anane!